สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว น้ำซึมบ่อทราย ชาวราศีกรกฎ เปิดดวงประจำเดือนสิงหาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ การงานดีนะคะ โอกาสเรื่องงานจะมาเร็วมาไวแทบรับไม่ทันค่ะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการพัฒนางาน เติบโต ธุรกิจขึ้นสู่ระดับมั่นคง ขยายสาขาในประเทศและต่างประเทศ ให้ระวังปัญหาจากงานที่รีบจนเกินไปนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีเงินเข้ามา การเงินดีขึ้น เพราะว่าขยันหา บางคนทยอยได้แบบน้ำซึมบ่อทราย รวมๆแล้วจะเยอะเอง จะรู้วิธีหาเงินเก็บเงิน ให้เน้นการจ่ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แล้วฐานะจะดีในระยะยาวค่ะ ชาวกรกฎท่านไหนที่ยังโสดอยู่นะคะ มีคนเข้ามาคุยกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะเทไปหมดใจ เขาหรือเราอาจจะขอเวลาเพราะว่าติดงานหรือว่าเรื่องอื่น ทำให้บางคนกังวลและคิดมาก ให้เวลาอีกหน่อยนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้พบรักทางไกลด้วยค่ะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่อาจจะยุ่งในเรื่องงาน หรือว่าแค่ไม่แสดงออก แต่ก็รับผิดชอบครอบครัวดี ต้องการอะไรให้บอกกันตรงๆไปเลยค่ะ ระวังท่าทีเพราะว่าดูเงียบๆ แต่หึงแรงนะคะ สุขภาพขึ้นอยู่กับจิตใจค่ะ เริ่มจากการกินอิ่มนอนหลับคิดบวกแล้วก็จะสบายดีขึ้นนะคะ แนะนำว่าให้ระวังอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างไม่ปกติ เพราะว่าสิ่งเรารอบตัวที่ไม่ค่อยดี ให้ระวังการแสดงออกที่ฉุนเฉียวรุนแรงเกินไป จนคนรอบข้างตกใจได้ค่ะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงนะคะ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้ปรับรูปแบบการแต่งตัวให้ดูสบายตา ไม่เคร่งขรึมอึดอัดจนเกินไปก็เท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ